ผงชูรสไหมล่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปก้อยกุ้งค่ะ น้าสอนค่ะ แม่ค้าหน้าโรงงานแม่ค้าประจำนี่แหละ
แหมเอาแม่ค่ะไปน้ำอยู่
ค่ะแซ่บแซ่บค่ะก้อยกุ้ง
นี่เอาแม่ค่ะไปน้ำอยู่
ก้อยเพิ่นหมู่เพิ่นก็ซื้อ เพิ่นซื้อก้อยนี่แหละค่ะ ไปกินสำเร็จเลย ขายดีค่ะก้อยกุ้งแซ่บใส่บักกอกเด้อค่ะ พี่น้อง ใส่บักกอก เหมือดฮอดบ่คู่กันค่ะ พี่น้อง บ่ฮอดบ่คู่กัน พี่น้องบ้านไกลค่ะเจอจำประจำขาจร พวกสาวโรงงานหนุ่มโรงงานค่ะ แต่แซ่บแต่แซ่บเด้อค่ะคุณนะ กุ้งถึงยังเนี่ยนะสอน
คือคืองงซิ่ง
โอ้เพิ่นสิได้ อันนั่นเพิ่นสิหลายอยู่เด้เนาะมุ้งซิ่งเพิ่นสิหลายอยู่เด้เนาะ
กูแล้วไปเก็บร้อยไปแล้ว
คุณน่ะ ค่อยได้ปานนี้ นี่ค่ะ พี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บ หอมห้วยห้วยอยู่ค่ะ หอมข้าวคั่วหอมหอม คุณน่ะค่ะหอมเครื่อง
หลายไหลยาวยาว
อืมหลายแตก ที่นัวก็คือใส่บักกอกล่ะค่ะนัวกับบักกอก อืม แซ่บอีหลีเด้ค่ะ พี่น้องก้อยกุ้งกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คุณน่ะ ปื๊ดหอมดู เตะดังห่วยห่วยเอาโลด
เอ้ยยังขาดอยู่บ่ได้
ขาดยังอีกล่ะ
มะกรูด
ฮะ
มะกรูด
มะกรูด
ลืมใส่มะกรูด คนเราไปใส่โอ้แมงวัน
ไปใส่
อยากกินน้ำข้นเนาะ
เอาของแซ่บเนาะมันก็ธรรมดาล่ะ
น้ำท่วมภาคใต้ให้หลังคาละสองล้าน
อืม
น้ำท่วมภาคอีสานไม่ได้สักบาท ห้ามค่ะค่ะ
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บตานัว เอาบักกูดใส่ให้มันหอมหอมหอมบักกูดนะคะมีกลิ่นบักกูด มีกลิ่นมะกรูดด้วยมะกอกด้วย
กรอกมะกรอกมะเง
อืม
นี่แน่ ภาพที่บ่สวย
บีบสูงๆค่อยหอม มีเคล็ดลับอยู่ด้วยค่ะบักกูดอ่ะต้องบีบสูงๆ
จำบ่ได้
อืม มีเคล็ดลับของมันอยู่ของเพิ่นอยู่ โอ้ยน้ำลายไหลเห็นก้อยกุ้งเหรอ อืม น้ำลายแตก ดูค่ะพี่น้องของแซ่บของนัว อยู่นี่เด้อค่ะของแซ่บของนัวอยู่นี่เด้อกับข้าวแลงค่ะ ซื้อไปกินกระถือกปากซื้อไปเป็นของฝากกระถือกใจเด้อนะคะพี่น้องเอ้ย ของแซ่บเนี่ยค่ะ
เอาหรือยัง
เอ้า ไอ้สอนบ่มีต้นหอมที่มื้อเนี่ย
บ่จ้า มันยังเบิดมันพันถุ่มไปแล้ว
มีโซเท่าใดเนี่ย หกสิบ
นี่ค่ะ มีหลายอย่างค่ะพี่น้องมีหลายอย่างค่ะของอยู่ของกิน บ้านนาสอนน่ะอยู่ติดกับแม่น้ำชีค่ะพี่น้อง
ปิดไปก็เด้อ
อืม ค่ะ
จังกันเนี่ยป้าปลาติ
ลาบกุ้งก้อยกุ้ง
อันนี้เท่าไหร่
ค่ะพูนค่ะแม่ค้ากำลังเอาของลงค่ะพี่น้อง ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาคือกันค่ะ ลูกค้าก็เริ่มทยอยมาให้ติดถนนใหญ่เนาะค่ะรถลาแห่งหลายลูกค้า ขาประจำขาจรค่ะจอดซื้อนี่เมิดค่ะพี่น้องเพิ่นว่าอยู่ ตลาดนี่ของถูกค่ะ ของถูกแล้วก็แซ่บพร้อม
ถืออีหลี
นะคะ กำลังให้ใส่ถุงแล้ว ถุงเท่าไหร่นะสวนยี่สิบเต
ยี่สิบจ้า
ถุงละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบ
ขายด้วยเขาไล่ให้ คุณนะคะ เครื่องขาย แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาค่ะ
เจ็บเจ็บ
<coughs> แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอา เบิ่งก็รู้แล้วค่ะ ให้ภาพบรรยายเอาค่ะพี่น้อง คันแม่พรรณีบรรยายปฏิว่า
ตัว
ตัวว่าบ่เชื่ออีกค่ะ ให้ภาพบรรยายเอา ทั้งแซ่บทั้งนัวเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งนัว ผู้ใดเพิ่นสิคร้านก้อย เพิ่นสิคร้านเฮ็ดเพิ่นก็ซื้อสำเร็จค่ะ ก้อยสำเร็จก็ก้อยใหม่ๆสดๆคือกันค่ะพี่น้อง ก้อยใหม่ๆสดๆคือกัน อืมของแซ่บอีสานค่ะ คือก้อยกุ้งลาบกุ้งนี่ล่ะ สุดยอดเด้เนี่ยค่ะ
หอมเปรย์บัดนี้
เออท่านได้กินก้อยกุ้งลาบกุ้งนี่ โอ้ยเมียงมันสุดยอดมีเท่านี้เจริญอาหาร
ฮอดแล้วบัดน่ะ อย่าไปวน
ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ ที่ติดตามชมคลิปก้อยกุ้ง กับแม่พรรณีค่ะ กับน้าสอนค่ะ ขอบคุณหลายๆสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ